สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม ลุงโด้กับป้าเอ้เจ้า วันนี้เฮามาลองน้ำคลองนะเจ้า น้ำเยอะมาก น้ำแดงตวยนะเจ้า เอาไส้เดือนมานะเจ้า มีกระชากนะเจ้า แต่ว่ามันบ่ติดเจ้า ป้าเอ้หันตั๋วมันโดดอยู่ มันเป๋นป๋าตั๋วน้อยนะเจ้า น่าจะป๋าขาวน้อยเนาะ มันกิ๋นกระชากเจ้า ป้าเอ้มากับลุงนะเจ้า ลุงโด้ไปวิ่งเจ้า ลุงโด้วิ่งก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมาลองตกตวยกั๋น พอดีลุงมาวิ่งนะเจ้า ป้าเอ้ก็เลยเอาเบ็ดมาตวยเนาะ เอามาลองดู มันมีกระชากนะเจ้า แต่มันบ่ติดเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นดูว่ามันจะมีตั๋วขึ้นมาหื้อเฮาได้หันก่อนะเจ้า หื้อลุงเปลี่ยนของลุงนะเจ้า เพราะว่าตรงเบ็ดลุงหั้นมันหลิ่งเจ้า ป้าเอ้ใส่รองเท้าแตะมา มันมื่นเจ้า ลุงใส่ผ้าใบมาเนาะ น้ำเยอะอี้ดูแววเฮาจะบ่ค่อยได้ป๋านะเจ้า หน้าลานเนินนุ่มนะเจ้าคุณผู้ชม ตี้เฮาเกยมา กู้เตื้อเฮาจะตกอยู่ตรงปู๊นเนาะ ไก๋ๆ ปู๊น ปู๊นเลยนะเจ้า แต่อันนี้เฮาขึ้นมาตรงนี้เจ้า สะพานเหล็ก ตรงนี้ลุงเกยได้ปลาดุกตั๋วใหญ่นะเจ้า ต๋อนช่วงน้ำท่วมนะเนาะ ตั๋วใหญ่มาก ใหญ่มากๆ เลยค่ะต๋อนนั้น แต่บ่ได้ถ่ายวิดีโอหื้อคุณผู้ชมดูเนาะ ลุงสวัสดีคุณผู้ชมก่อน ครับ ลุงโด้เจ้า สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ครับ ลุงโด้มาวิ่ง ระวังนะ ตรงนั้นลื่นนะ ลุงมาวิ่ง หื้อลุงไปวิ่งก่อนนะเจ้า
เหงื่อเยอะมาก
ไปอีกรอบไหม
ยัง เดี๋ยวไป
ระหว่างมาส่ง
เหงื่อย้อยติดมือ
<laughs> ระหว่างมาส่งลุงวิ่ง เฮาก็เอาเบ็ดมาตวยนะเจ้า คิดว่าบ่น่ามีตั๋วเนาะลุงเนาะ เพราะว่าปกติถ้าน้ำเยอะเฮาบ่ค่อยได้เนาะ บ่ค่อยมีป๋าเจ้า นอกจากน้ำมันจะลงไป มันถึงจะมีตั๋วนะเจ้า แต่ก็ล่างว่าได้มาสักตั๋วหื้อคุณผู้ชมดูเนาะ กั๋นน้อยของป้าเอ้ตี้เปอะข้างนี่กระชากไปสองสามรอบนะเจ้า แต่บ่ติด โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นนะเจ้าว่าจะมีตั๋วหยังเนาะ น้ำนักอี้เนาะ คุณผู้ชมเจ้า ลุงวิ่งเสร็จแล้ว เฮาจะย้ายนะเจ้า ย้ายไปตี้เดิมเฮาเนาะ ตี้หน้าลานเนินนุ่มนะเจ้า เดี๋ยวไปดูว่าตรงนู้นจะมีก่อเนาะ ตรงนี้บ่ได้เลยสักตั๋วนะเจ้า มันกระชากแต่มันบ่ติดเนาะ เดี๋ยวลองไปดูหน้าลานเนินนุ่มแหมสักกำนะเจ้า คุณผู้ชมเจ้า สุดท้าย เฮามาตี้นี่นะเจ้า ตี้ตี้เฮาบ่ได้ป๋า หมู่บ้านสวัสดิการกองทัพบกนะเจ้า นี่ จุดหน้าปกช่องเฮานี่เอง วันนี้เฮาจะมาลองตรงนี้เนาะ น้ำแฮงมาก คุณผู้ชมเห็นก่อเจ้า อาจจะบ่ได้ แต่ว่าลุงจะมาวิ่งต่อนะเจ้า ลุงจะวิ่งแหมเมาะ เดี๋ยวเฮามาดูว่าเฮาจะได้ก่อนะเจ้า แต่ป้าเอ้คิดว่าจะปามเจ้าวันนี้ ระหว่างรอลุงเนาะ มาลุ้นกั๋นเจ้า คุณผู้ชมเจ้า ลุงก็ไปวิ่ง เบ็ดลุงขำเจ้า ป้าเอ้ดึงขึ้นมา มันมาหวั่นของป้าเอ้ดู เป๋นปุ๊กเป๋นปวงนะเจ้า ของลุงก็จืนสองแก่นก่อน โอ้ย กึ๊ดยากแกะ โอ้ ฮ้องลุงมาแล้วนะเจ้า ลุงมาจัดก๋านเต๊อะ หวานแต๊หวานว่า เหลือเบ็ดกั๋นเดียวนะเจ้า นั่งจ่อม มาจิมาจี้นะเจ้า น่าจะบ่มีตั๋วเนาะ น้ำมันเยอะดอก ลุงมาวิ่ง ป้าเอ๊ก็เลย อ่ะ มาถ่ายหื้อคุณผู้ชมดูลออี้เนาะ น้ำนักแต่บ่มีป๋านะเจ้า ถ้าจะบ่ได้หื้อคุณผู้ชมได้หันสักตั๋วละก้าวันนี้ เดี๋ยวรอลุงมาแกะเบ็ดหื้อนะเจ้า คุณผู้ชมดูนะเจ้า ทุ่นสีเขียวนะ มันดึงนะ แต่มันบ่ติดนะเจ้า มันน่าจะเป๋นป๋าน้อยเจ้า มันดึงแล้วมันก็กระชากปึ๊ดปึ๊ดนี่นะเจ้า เห็นก่อเจ้า มันกระชากแล้วไส้เดือนก็จะหลุดออกมาจะอี้เลย นี่เจ้า มันกระชากแบบกระชากสะวึดนะเจ้า ซึ่งมันบ่ฮู้ว่าเป๋นป๋าอะหยัง ลุงไปตรงนู้นมันก็กระชากของลุงเหมือนกั๋นนะเจ้า แต่คิดว่ามันเป๋นป๋าน้อย น่าจะเป๋นป๋าแกดขี้หมูนะเจ้า ถ้าบ่ป๋าแกดขี้หมูก็ป๋าขาวน้อย คุณผู้ชมเจ้า เฮาจะปิ๊กบ้านแล้ว 2 ทุ่มเกิ่งแล้วเจ้า เยียะจาใดก็เอามันขึ้นมาบ่ได้เจ้า ลุงยังนั่งอยู่ตี้เก่า จุมปุ๊กอยู่ปู๊นอยู่นะเจ้า บ่ลดละความพยายาม คลองชลประทานตี้เส้นนี้นะเจ้า มันจะมีประตู๋น้ำเนาะ เป๋นล็อก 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 ป๋ามันก็เลยน่าจะบ่ขึ้นมานะเจ้า หรือจาใดก็บ่เข้าใจ๋นะเจ้า เพราะมันบ่ค่อยมีป๋าใหญ่ บ่ค่อยมีป๋าขาว ป๋านิล ป๋าหยังอี้นะเจ้า บ่เหมือนน้ำปิงนะเจ้า ช่วงนี้ลุงโด้กับป้าเอ้บ่ค่อยได้หยุดนะเจ้า ก็เลยบ่มีหมายตี้จะไปจ่อมป๋าหื้อคุณผู้ชมดูเนาะ นอกจากห้วยตึงเฒ่านะเจ้า อุ๊ย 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 โอ๊ย โอ๊ย ติดแล้วอะ มันดึงไปอะ ปุ๊ดเลย ปุ๊ดเลยเจ้าคุณผู้ชม มันลากของป้าเอ้ไปเจ้า มันลากไปแล้วก็ป้าเอ้วัดมันติด เหมือนมันลากไปเข้าหินนะเจ้า เฮ้ย อาจเป๋นปลากระทิงนะเธอ ถ้าลากไปเข้าหินจะยาก ปุ๊ดเลย
ฮะ
เหมือนมันลากไปเข้าหินนะคะ ติดอะ
สองกำเลย
ลากออกไปปื๊ดแล้วก็ไปติดเลย
ปูดออก
ปูดอันนั้นน่ะ ปูดแล้วปะ ป๋าหยังวะ เอามันบ่ได้เลยอะ ป๋านี่ ป๋านี่อีก เก็บเลยเนาะ เก็บแล้วนะเจ้าคุณผู้ชม ปูดเจ้า ป้าเอ้ไปหล่นไปวัด มันเอาปลาเข้าไปขำเจ้า ป๋าหยังบ่ฮู้นะเจ้าคุณผู้ชม ไว้น้ำมันลดลงหน่อย เดี๋ยวมาแก้ตั๋วน้ำคลองหื้อคุณผู้ชมดูใหม่นะเจ้า แต่เวลามันแห้งแต๊ๆ เนี่ย มันจั้งบ่ตันคนตี้เปิ้นมาใส่แหน่งตอดแหนะเจ้า มันเยอะเกินเนาะ โอเคเจ้า เดี๋ยวขอตั๋วเก็บเบ็ดก่อนนะเจ้า เฮาจะปิ๊กละเจ้า วันนี้ลุงโด้กับป้าเอ้ขอตั๋วลาก่อนนะเจ้าคุณผู้ชม ไว้แก้ตั๋วหื้อคุณผู้ชมใหม่นะเจ้า
ครับ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยนะเจ้า เฮาเป๋นนักตกป๋ามือใหม่นะเจ้า เฒ่าแล้วแต่เป๋นนักตกป๋ามือใหม่เจ้า บ่ค่อยได้ป๋ากับเปิ้นเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อลุงโด้กับป้าเอ้ตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม